ธรรมะการเมือง เรื่องการเมืองโลก โลกมีอยู่ ๒ ฝ่ายใหญ่ๆ ฝ่ายมืดกับฝ่ายสว่าง ฝ่ายมืดเขาก็ทำอย่างมืดๆ หลงความมืดเป็นความสว่าง ลวงตัวเองหลอกตัวเอง ส่วนความสว่างนั้นมีความชัดเจน มีความจริง มีสภาวะรองรับ มีทั้งปัญญาและศรัทธา แต่การเมืองโลกุตระนี่ มีตัวอย่างอยู่ในประเทศไทย ประเทศอื่นขอยืนยันได้ว่ายังไม่มี แม้แต่ประเทศอื่นที่จะเป็นพุทธศาสนา ถึงมีก็ยังไม่รู้ตัว เช่น อินเดียเป็นอย่างเจโต จีนเป็นเชิงปัญญา พ่อครูสมณะโพธิรักษ์ 30 มิถุนายน 2566